น็อกไหมวะ
เฮ้ย
Say I keep a check. She was a bad bad, nevertheless. Calling it quits now, baby, I'm a wreck. Crash at my place, baby, you're a wreck.
ผมติด อาร์ พี ก็แบบผมโง่ดิ
ไม่มีใครตอบกูเลย
เขายังสู้ไม่ได้เลยวะ เล่นไม่เก่งหรือว่าเขาเล่นเก่งวะ <laughs> เฮ้ย ลมบัก มีไหมไม่ได้ดู
มีมีพี่ทีครับ
มีมี
เทสปืน
เอ๋ เอ๋
ยิงกูได้ไงก็ไม่รู้ มันจะมาซ้ำกู
ไปดูบ่อนกลาง
เปิดประตูบ้านนี้ให้หน่อยดิ เฮียมันมีตัวเติร์ดเว้ยกูเห็นกูนึกว่าบ้านนั้นมีตัวเดียวมันมีสองตัวบ้านบ้าน ข้างหน้าเราเอที
เดี๋ยว
มันให้มินิกูสองเม็ดเองวะ
ไหนวะมันยิงอยู่ไหนวะ ไปฟาร์มฟาร์มไปฟาร์มวันนั้นก่อนก็ได้นะแหลมอ่ะ ถ้าเราไม่รีบอ่ะไปฟาร์มแหลมก็ได้
ไม่ต้องรีบหรอกของไม่มีใช่ไหม
เออ
ฟาร์ม
ผมตรงนั้นแหละ <coughs>
หกอ่ะ มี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 
ชิบหายแล้วกู
อันนอ
อยู่ไหนแล้วนี่พี่เนาะ
ข้างหน้าพี่
โอ้กำลังไป
น็อกไหมวะ
เฮ้ย
Enemies ahead!
เพื่อนมาแล้ว
ตามอยู่ครับ
อยู่หลังครับ
Enemies ahead!
หลังคาหรือเปล่าวะ
หลังคาไม่ใช่ผมซ้ำกล้องขนาดนี้มันยังไม่ยิงห่วงเลย ตรงไหนเอา
หลังคาหลังคาหลังคา
ฮัลโหลเพื่อนมีกี่คนอะ มีสี่นะเนี่ยไหวหรือเปล่าฮัลโหล
เออ
ใจเย็นใจเย็น
ฮัลโหลเพื่อนฮัลโหล
จะจะปาระเบิดแล้วนะหลบด้วยนะ
ฮัลโหลดีครับ มันปาไฟดักนะเพื่อน
โอเค
รอรอเรา ยาซ่าขอร้องตีเป็นคนละชั้น
เฮียของมันโคตรแน่นน่ะ
<laughs> ใช่เหรอ
โคตรแน่นนะเพื่อน เอ็ม เจ็ด ลูกสามร้อยกว่า
นี่ฟาร์มมาจากไหนวะ
ไอ้เฮียมันเกิน เกินไป มีคูณหกคูณสี่
ตรงนี้มีฮอตก
มีคนมีคน
เฮ้ย คนมีคน
ตรงไหนอะ
เหลืออีกบนตึกตัวพี่แพ้
ซ้อนหน่อย
มาไปไปก่อนก่อนเป็นยาอยู่เป็นยาอยู่เป็นยาอยู่ วางกลางยิงเลย
เฮ้ย
มาแล้วเสีย
ไม่เห็นวะ
ไปเข้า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 ไป
<laughs> มองนะ มองไม่เห็นเลย
วนกลับ
เฮ้ยรถระเบิดรถระเบิด
มาที่อะไร
เฮ้ยรถระเบิดระเบิดรถถอยพี่แพ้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 ถอย
รถระเบิด
พี่น็อตพี่น็อตปั๊มยาเลย ยา
เฮ้ยเมื่อกี้มีเสียงปืนตรงนี้นะเว้ย
ใช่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 ขึ้นไปก่อน
ปั๊มยาแพ้ปั๊มยา เอ้าไม่เสร็จเหรอพี่น็อต
ไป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 
บ้านมันเอง
เออกูดูบนเขาอะ ได้ยินเสียงวะ
ชัดเจน ยังไม่หมดอีกแล้วบอลเนี่ย
เฮ้ยนี่
มีรถข้างหน้า
นี่
Enemies ahead!
รถรถรถ
มากันยำนี้ไม่ไม่เห็นในแมป
เนี่ยเนี่ย
Watch out!
โคตรเจ็บไม่น็อกได้ไงวะ โคตรเจ็บ เย้
Marked a location.
ไม่น็อกเฉย
มาส้มมาส้ม
โอเค
Watch out!
โอ้ยกูยิงผ่าน
Watch out! Watch out!
เอาเออ เดี๋ยวตรงหลังหินตัวหนึ่งเว้ย
Watch out!
เจ็บมากเหมือนกันปั๊ม first aid
หมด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 
โอเค
ต้องขี่รถไปดึงอ่ะ
โอ้ยมินิกูยิงพลาดไปเม็ดหนึ่งไอ้เหี้ย
นะครับเองนะครับเองนะครับเอง อ๋อตักสองกระป๋อง
เออ งานม่วง
ไปบอกแล้วกินหมดเลย
เฮ้ยเอา อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยในบ้านมีในบ้านมี
พี่น็อตรัดหมดเลยโอ้โห ไม่ได้สักคิว
กระสุนมันไวไปหน่อยกระสุนมันไว เฮ้ยกำปอค่ากำปองเหรอเมื่อกี้
ว่า
เฮ้ยเอา
เขามาจากไหนวะ
โอ้ อะไรอ่ะ
เพียงแค่ขับรถมาแต่คงไม่มีรถช่วยเลยนะ
เออ
มาจากไหนวะตัวนี้
บนเขามีรถบนเขามีรถ บนเขามีรถบนเขามีรถเร็ว
อันอยู่ที่เรา กูดังกูดังกูดัง ที่เราทำอะไรอ่ะเราอ่ะ ที่เราทำอะไร บอกทีดิ
กูจะกดเคมาแล้วมือมันไปลงแล้วนี่ เหมือนสมองมันแบบปรับปรับความผิดพลาดนิดหน่อย
โอ้โหผิดพลาด เอาแบบทีเดียวรู้เรื่องนะพี่
พักเดียวติดสองคัน
เรียบร้อยลงน้ำปลารถ
อุ้ย
เฮ้ยมาจากไหนวะ
ไอ้เหี้ย กูขับรถอย่างอย่างไอ้เหี้ย อะไรวะ ตรงจอดตรงเนี้ยปั๊มยาน้ำตั้งนานมันไม่ยิงกูไอ้สัส
ใช่เหรอไม่ต้องคนมาไปไหนหมดวะเป๊
ลงเลยเพื่อน เฮ้ย buggy ใครนะไม่ใช่ buggy กูแน่ๆแหละ
นอนอยู่
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวไปถึงแล้ว
ไหนละเพื่อน
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยยา
โอ้โห หมดแม็กเกือบไม่ตาย
ฮัลโหลต่อยกันเบ้าฮัลโหลต่อยกันเบ้าแบบต่อยกันไหมหรืออยากจะตายฮัลโหลฮัลโหลเพื่อน ฮัลโหล ต่อยกันไหมต่อยกันไหม ดื้อควายดื้อ
<laughs> มานอนเป็นงูกันเต็มเลย
ดื้อเจอกำปอกูดื้อนะ
นะ เออ
เพิ่งรู้ตัว โอ้สุดยอดกินไก่ไร้เลือด
เอออะไรเงี้ย